สวัสดีครับเน็ตเวิร์กก็ อัจฉริยะนั่งยาวครับ EP 9 แล้ว ผมว่านอกเรื่องนิดนึงครับชาวบ้านไหม ก็ ผมจะบอกการเล่นครับ เวลาเราลากเนี่ย ก็เราน่าจะ ห่างสักช่องหนึ่งครับ เวลาลากเสียง มันทำให้เราเจอรอยเสียงครับ รอยเสียง จากนั้นเราก็จะ สามารถ คือ อยากเล่นอีกครับ อะไรแบบนั้นไป มันทำให้เราอยากเล่นมันเพิ่มครับ ไป เรื่องนี้ดีกว่า ความตายครับ พูดถึงความตาย คือคุณจะฟ้องตัวเองว่าอยากเป็นดวงดาวเหรอ ถึงต้องฆ่าตัวตายแบบนั้น มันไม่เข้ากันนะครับ สำหรับผม ครับ ก็ ไม่อยากแย่งซีนพวกที่ คือทำแล้วมีคนเก็บภาพไว้ด้วยไง อะไรอย่างนั้นไป ก็ เราเกิดมาครับ กว่าจะเติบโต กว่าจะอะไร การฆ่าตัวตายมันเป็นการหนีปัญหานะผมว่า แต่สำหรับคนที่อึดอัดก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ สำหรับคนที่อึดอัด อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังมีทางเดินครับ มีทางไปก็ ไว้ก่อนดีกว่า เป็นเรื่องท้ายๆเลยที่ เราจะ ลองทำมัน ครับ ไม่แน่นะ อาจจะ คือผิดหวังแหละ แล้วก็ ไร้ทางออก ไปครับ เปลี่ยนเรื่องดีกว่า ก็เรื่องความชอบครับ ความชอบส่วนตัวพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ก็ น่าจะเว้นได้นะ สำหรับ สี สำหรับของขวัญครับ ก็แยกสองประเภทแล้วกัน สีและของขวัญ ทำให้เราชอบมันอ่ะ เราก็จะซื้อมันแบบไม่เสียดายเงินถูกป่ะครับ ยิ่งถ้าเป็นของขวัญยิ่งแล้วเลย จะปฏิเสธยังไงอ่ะ เอาไปให้คนอื่นเหรอ เอาไปบริจาคอย่างเงี้ย มันก็ ไม่ค่อยลงอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ เว้นครับ เว้นความชอบส่วนตัว สีกับของขวัญที่ได้รับ โอเคครับ ต่อไปก็ การเล่นครับ พูดถึงการเล่นดีกว่า วันหนึ่งอ่ะก็มีอะไรให้ทำหลายอย่าง มีอะไรให้เล่นหลายอย่างแหละ ถ้า หากเราจะอ้างความเป็นเด็ก แล้วก็ไม่ยอมทำมัน ผมว่ามันก็ดูจะละเลยครับ ละเลยตัวเองที่ ขนาดนั้นไหม เราต้องโตขนาดที่ ไม่ต้องเล่นอะไรเลย แล้วจะทำอะไรอะครับ ถ้ามีเวลาว่างคือเล่นอะไรไม่ได้เลย ผมว่าไม่ถูกนะอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ที่เราชอบมัน มันก็จะไปเกี่ยวกับความชอบส่วนตัวถูกป่ะครับ อะไรก็ได้ที่เรา ชอบมัน เล่นแล้วอยู่กับ